พระปกเกศปกเกล้าเหล่าทวยราษฎร์ ฝ่าพระบาทสมนัสสโมสร ศูนย์รวมใจไพร่ฟ้าสถาพร มหิธรภูบดีจักรีวงศ์ ครองแผ่นดินสยามนามอุโคต ใช้ธรรมะดับวิโรธปลอดโกรธหลง บำบัดทุกข์บำรุงสุขไทยธำรง อยู่ยืนยงดำรงไว้ในธรณี ข้าพระบาทเหล่าข้าราชการกรมประมง เดินตามรอยบาทบงพระทรงศรี อนุรักษ์สัตว์น้ำไว้ในวารี เพิ่มมากมีไม่สูญสิ้นทรัพย์สินอนันต์ วโรกาสเฉลิมพระชนมงคลสมัย อัญเชิญทวยเทพไทยทุกสวงสวรรค์ อภิบาลพระชนชื่นยั่งยืนนิรันดร์ จอมราชันขอพระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้านายจุมพลสงวนศิลป์ อธิบดีกรมประมง ในนามข้าราชการและเจ้าหน้าที่กรมประมง